สวัสดีครับผมพบกับอู่มาโนชการช่างนะครับ วันนี้จะพาไปชมวิธีการย้ำหมุดของ ทีมงาน อู่นะครับ นี่ลูกค้าเอามาเลื่อนช่วงล้อต่อคัสซีครับผม ลูกค้าจากขอนแก่น เลื่อนช่วงล้อต่อคัสซีแล้วก็ต่อกระบะนะครับกระบะขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยววัน ยกกระบะใส่เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ช่างย้ำหมุดครับผม ย้ำให้ทุกตัวนะครับอันนี้เป็นรอยต่อ ที่เราต่อนะครับอันนี้เป็นคัสซีใหม่อันนี้เป็นคัสซีตัวเก่านะครับเกี่ยเก็บงานให้เรียบร้อยครับผม นะครับ เราจะต่อเป็นจิ๊กซอว์นะครับ ถ้าใครติดตามอยู่แล้วก็จะรู้นะครับว่าวิธีการต่อ คัสซีของอู่เราเป็นแบบไหนนะครับ ย้ำหมุดให้เรียบร้อยครับทุกตัว โดยใช้เครื่องไฮดรอลิกนะครับ มาตรฐานครับไม่ต้องกลัวว่าไม่แน่นนะครับ เรารับเคลมครับ บริการหลังการขายครับผม
ต่อยิง
หลังจากต่อคัสซีไปเรียบร้อยครับ
เดี๋ยว มา เอา
อันนี้เราเลื่อน จากเดิมนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับจากเดิมเป็นกระบะยาว5เมตร50เอ้ย5เมตร60นะครับลูกค้าจะมาต่อกระบะใหม่เป็น6เมตร80ครับผมเราก็เลื่อนช่วงล้อตามสเปคกระบะเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเขียนแบบไม่ได้นะครับผมเพราะเราทำตามเดิมทุกอย่าง ตัวนี้ก็ จะเสริมเพลากลางอีกท่อนหนึ่งนะครับ อันนี้จะมาดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ YouTube อู่มาโนชการช่างแล้วก็ Facebook ก็อู่มาโนชการช่างนะครับรับต่อกระบะดำ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม